สามรุ่น สามรุ่น ยางดันลอปที่ใช้กับรถ อี วี ได้ ช่วงนี้ต้องบอกว่ารถ อี วี มาแรงมาก ๆ เลยละครับ ผมเองเนี่ยก็โดนตกไปเต็ม ๆ เลย แต่ว่าปัญหาหลังจากซื้อรถ อี วี แล้วเปลี่ยนยางทีเนี่ยกินข้าวคลุกน้ำปลาคลุกน้ำปลาไปหลายเดือนเลยละครับไม่รู้จะทำยังไงดีเลยนะเนี่ยอ้าวพี่ช่างครับผมอยากจะปรึกษามาก ๆ เลยพี่ มียางดีๆ ราคาเป็นมิตร ที่เหมาะกับรถ อี วี แนะนำบ้างไหมครับพี่
มีแน่นอนครับ ยางดีราคาสบายกระเป๋า ใช้กับรถ อี วี ได้ต้องดันลอปสามรุ่นนี้เลย ตัวแรก SP Sport LM เจ็ดศูนย์ห้า ยางนุ่มขับเงียบ ลดแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนได้ดี รองรับรถ อี วี เช่น Tesla Model สาม ORA ศูนย์เจ็ด NETA V MG ES และ MG สี่ ตัวที่ สอง SP Sport Maxx ศูนย์หกศูนย์ Plus นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ยึดเกาะแน่น ควบคุมทิศทางได้ดี แม้วิ่งด้วยความเร็วสูง รองรับรถ อี วี เช่น ORA ศูนย์เจ็ด BYD Dolphin Maxus เก้า Deepal L ศูนย์เจ็ด Deepal S ศูนย์เจ็ด ตัวที่ สาม Enasave EC สามร้อย Plus ขับนุ่มเงียบพร้อมประหยัดพลังงานได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองรับรถ อี วี เช่น BYD Dolphin MG ZS EV ครับ
สามตัวจากยางดันลอปมันจอสละอึ้งจึ้งมาก ๆ เลยนะครับพี่ช่าง ถ้าเกิดใครอยากจึ้งแบบนี้นะครับ อยากได้ยางปกติที่ใช้กับรถ อี วี สามารถสอบถามมาได้ที่ศูนย์บริการดันลอปทุกสาขานะครับ รถ อี วี ต้องชาร์จไฟ แต่ถ้ามีใจทักไลน์มาดิฮอปไอ้ โอ้ย